ไม้กวาดของแฮร์รี่พอตเตอร์ โรงเรียนบ้านตราด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา sisaket3 ได้โน้มนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยการนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนและขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ประโยชน์ของไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์ นำสิ่งที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ กวาดขยะและเศษใบไม้ได้ทั้งในพื้นหญ้า พื้นดิน และพื้นซีเมนต์ แข็งแรงทนทานใช้งานได้สะดวกและมีขนาดที่พอดี สามารถสั่งซื้อไม้กวาดของแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ในราคาด้ามละ 35 บาท ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตราด นายโอภาสสุมาลี เบอร์โทรศัพท์ 089 946 9798 หรือครูลำพูนศรีบัณฑิต เบอร์โทรศัพท์ 063 006 7891 หรือสามารถแอดไลน์มาได้เลย และ Facebook โรงเรียนบ้านตราด ใช้ทนใช้ดีต้องไม้กวาดของแฮร์รี่พอตเตอร์